กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนถือว่าจะเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกับซ่องลุงจันทร์อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยกับลุงจันทร์เดินทางมาทางบ้านดงมักแงวเนาะกลับมากับพร้อมทีมงานอีกหลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็มีทางสาวบัวคำสาวมกดาวันบ่าวสีจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับบ่าวจันทร์ นำเนาะอันนี้ลุงจันทร์ก็ยังบ่เคยมาจากเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มาฮอดมาเจาะถึงบ้านของที่ลังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สบายดีเด้อสาวมุกดาวัน
โดยสบายดีเด้อเอฟ
โดยสบายดี
ซี บ่าวจันเบิด
โดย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 สบาย
โดยมากับไผอะน่ะ
มากับบ่าวสีจันทร์มานี่เนาะ
โอ้
สบายดีสาวบัว
โดยสบายดีโดยโดย
บ้านนา โดย
นี่นี่โอ้
มีแต่สาวบัวบ้านนาพ่อแม่พี่น้อง
ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
ยังกุญแจเฮีย
กระแจเฮีย
อ่า <laughs> ถือว่า
บ่าวถามว่าจะเฮ็ดหยังอันนี้
เกือบบ่ได้เมื่อแล้วเรา
โดย
โอ้ยหาตาตีตาลาอีกแล้วข่อย
แล้วแล้วบ่นี่นะ แล้วแล้ว
แม่น
แล้วแล้ว
โอ้โดยโดยโดย
แม่นนะ น้องเพิ่นก็อยู่ใน
อยู่ในเนาะโดย
จ้ะ
อ่ามันนี่ก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อ๋อโดย
โดย
โดยอาสบายดี
โดยเอ้าสบายดีโดย
โดยสบายดีคือกัน
โดย
โดย
อ่าสบายดีว่าถาวรเนาะ
โดย
เอออันนี้ก็เป็นมือกล้องของมกลาวัน
โดย
โดย ไปรวมสามัคคีกันดีเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย อ่ะ เข้าไปหาน้องก่อนเด้อสาวบัว ก็มาฮอดจอดถึงป้าบ้านเพิ่นคือว่า มีป่าไม้ห่มแท้นี่ อุ้ย ป้าทางไหนที่น้องเพิ่นเนาะ โอ้เฮือนของเพิ่นนี่ สบายดีเด้อ โดยทางน้องสองคน สบายดีคุณแม่เพิ่นเนาะคุณแม่น้องบ่
โดย
โอ้
นอนแล้วไปลูกนอน
แม่คือนี่คุณแม่เนาะอันนี้น้อง
โดยนอนนอนนอน นอนนอนเดี๋ยวนอน
อืม ขออนุญาตถามชื่อเสียงหน่อยเด้อน้องผู้นอนนี่เนาะ น้อง
น้องกุ้ง
น้องกุ้งผู้นี้ได้อค่ะ
โดย ใช่ด้วย
สายดุ้งโอ้ โอ้ชื่อคักเนาะ แม่ได้ชื่อหยังแม่
ชื่อคำนาง
คำนางมีน้องสายดุ้งน้องกุ้งเนาะ
โดย
โอ้มีลูกสองคน
โดย
อ่าทางพ่อของน้องเด้
ก็เพิ่นก็เมื่อบ้านแล้ว
เมื่อบ้าน
โดย
หมายหมายถึง
เลิกลากันแล้ว
โอ้เลิกลากัน
โดย
อืม โอ้เจ้าก็อยู่กับลูกสองคนมานี่
โดย
โอ้โดยโดย ทางแม่คำนางเนาะน้องสายดุ้งแล้วก็น้องกุ้งแม่พี่น้องทางน้องกุ้งเพิ่นเป็นหยังเนาะล่ะ
เพิ่นเป็นโรคก้างกินเลือด
โอ้
เพิ่นบ่ค่อยอยู่ดีมีพยาธิตามตัวเพิ่น
โอ้มีพยาธิประจำตัว
โดย
เป็นมาหึงนะยังลูก
ตั้งแต่เพิ่นเกิดแล้ว
โอ้เป็นมาแต่เกิด
โดย
อืมก็ไปหาหมอก็บ่เซาบ่
ไปหาหมอกับแบบบ่มีเงินแหละ
อืมถ้ามีเงินไปหาก็เซาเนาะ
เพิ่นก็เว้ามันการใช้จ่ายหลายเพิ่นเว้า
โอ้เพิ่นเว้าอะติ
โดย
อืม
แต่บ่มีเงินมีแต่หมอเพิ่นก็แนะนำมาให้ถ้ามีเงินเราก็ไปซื้อยามากิน
โอ้โดยโดยโดยมีเงินก็ซื้อยามากินพอบรรเทาเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าไปหาหมอก็ไอ้อยู่ประเทศลาวเรานี่บ่หรือว่าหมอไส
ก็เพิ่นก็ทำอิฐเพิ่นแนะนำให้ขึ้นไปผ่าตัดอยู่เวียง
โอ้ต้องผ่าตัด
โดยยังมันมีหลายอันหลายอย่างนำเพิ่น
อืม โดยโดยโดย
เนาะหน้าที่จะเป็นกระดูกโป่งแน่แล้วก็เป็นป้างแน่
อืมน้องกุ้งเนาะ
โดย
หน้าตาก็น่ารักดีก็บ่น่าสิเป็นพยาธิใส่แบบนี้เนาะน้องกุ้งเนาะ
โดยเพิ่นก็อายุเพิ่นก็ได้แปดปีแล้ว
โอ้แปดปี
โดย
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เพิ่นนี่
บ่ได้เข้าแล้วอยู่นำอากาศร้อนบ่ได้
โอ้บ่ได้เข้า ก็อยู่เป็นลักษณะแบบนี้ตลอดบ่
โดย
อืมแต่ก็บ่แรงไปกว่านี้เนาะก็มีแต่
ก็มี
มี
มือแห้งก็มี
แต่ว่าเพิ่นเว้าได้บ่เพิ่น
ได้แต่เพิ่นบ่ค่อย้เว้านำ
โอ โดย
มีแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
เพิ่นเว้าได้ โอ้ป้างไอ้เลือดไอ้อิหยังว่ากินป้าง
ป้างกินเลือด
อ๋อป้างกินเลือด
โดย
โดยมีเนาะป้างกินเลือดก็เนาะ
โดย
ก็พยาธิก็หลายๆอันเนาะก็ยังบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
เลือดเพิ่นไปกวดนำหมอกับหมอมีมีแต่ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เลือดเพิ่นนะ
โดย
โอ้ป้างกินเบิด
โดย
ถ้าโตเพิ่นจะออกเหลืองหน่อยหนึ่งเนาะผิวผิวหนังเพิ่นเนาะ
โดย ช่วงนี้เพิ่นได้กินยานะเพิ่นจังมีสีแหน่จังหน่อย
โอ้โดยโดยปกติบ่มี
ปกติคันบ่มียาแล้วก็ศพเพิ่นนี่ก็สีขาวเบิดเลยบ่มีสีสัน
อืมอันนี้จะออกชมพูหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ออกเป็นชมพูหน่อยหนึ่งอืมก็พ่อของน้องเนี่ยก็คนในบ้านนี่บ่บ้านอื่น
แต่บ้านอื่น
บ้านอื่นอ๋อ
โดย
เลิกกันไปได้จักปีแล้ว
ก็บ่ทันได้ถึงปีได้สี่เดือน
โอ้ก็ญ้อนหยังเนาะเพิ่นคือเลิกราเนาะ
ย้อนมันทุกข์มันยากเลยแหละมันบ่เข้าใจกัน
แท้จริงก็เอ่อลูกสาวก็เป็นน่ารักเบิดทุกคนอยู่เนาะ <laughs>
โดย ยากนำเงินนำคำนี่แหละ
โอ้ยากนำเงินนำคำเนาะ
โดย
ลุงบ่เข้าใจกัน
หลายอันหลายอย่าง
แม่นอยู่ปีนี้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
บอกคนนั้นแหละ
บ่มีนา
บ่มีนา
โดย
โอ้บ่มีเลยนาติ
โดย
มันก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออ
ถ้าถ้ามีก็อยากเฮ็ดเนาะนั่นล่ะเนาะ
ว่าดังๆให้ลูกเพิ่นบ่มีนา
อืม ทางน้องสายลุงเพิ่นก็บ่มีไร่มีนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ที่ดินนี่เด้ซะอยู่ของตัวเองบ่ที่ดิน
อยู่ของแม่ตู้
โอ้ของแม่ตู้อีกทีหนึ่ง
โดย
อืมเพิ่นให้อยู่ซื่อๆบ่หรือว่าซื้อเพิ่น
เพิ่นให้อยู่เพิ่นว่าจนซ้ำลูกหลานมีเงินแล้วก็ไปหาซื้อ้เอา
โอ โดยโดยโดยคำทาง
บ่มีเงินก็อยู่ไปก่อน
แม่นถ้าน้องมีเงินก็โอนไอ้ซื้อเพิ่นได้เนาะ
โดย
โยนเพิ่นได้เนาะ แต่ตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าพี่น้องท่านใดเนาะอยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องกุ้งเนาะ หรือว่ามีคำนางเนาะกับทางน้อง สายดุ้งเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้พ่อแม่พี่น้องก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะกระทั่งขาดความอบอุ่นพ่อแม่พี่น้องก็แถมลูกมา เจ็บบ่สบายอีกเนาะก็ร่างกายก็บ่สมบูรณ์แบบเนาะ ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าป้างกินเลือดเนาะทาง น้องกุ้งเนาะ
โดย
อืม ก็ตั้งมาได้แปดปีเนาะ
โดย
ก็เป็นแบบนี้ตลอดพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ผู้เป็นแม่ก็บ่ฮู้ว่าสิ เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่ฮู้ว่าสิทำมาหากินหยังเนาะไปไสก็ไปบ่ได้เพราะว่าลำบากพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าลูกของ น้องคำนางเพิ่นก็เป็นแบบนี้เนาะ
ลำบากนะถ้าไปเฮ็ดงานก็
โดย
ถ้าน้องทางน้องเพิ่นเป็นเพิ่นก็ให้คนไปนำ
โอ้โดยก็ลักษณะสิไปเฮ็ดงานรายวันก็ไปบ่ได้เนาะ
โดย
อืมก็ลำบากยากหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลุงก็ให้กำลังใจเท่านั้นน่ะเนาะให้กำลังใจทั้งน้องสายลุงเนาะทั้งน้องกุ้งแล้วก็แม่คำนางเนาะ
โดย
ก็ให้สู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
อืม ก็น่าสงสารเห็นดูอยู่เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ ก็อยู่แบบนี้เบิดมื้อติ
อยู่แบบนี้แบบนี้เพิ่น
กลางคืนเด้ฮะ
กลางคืนก็แบบนี้ถ้าอยู่กับแม่
ก็แบบนี้ติ โอ้หากเพิ่นนอนเพิ่นหลับบ่ตอนนี้
รับ
โอ้ หลับง่ายอยู่เนาะเบิ่งเนาะ
โดย
ถ้าเป็นไผก็ไผก็ทำใจบ่ได้คือว่าแหละเนาะ
กลางคืนมื้อนั้นก็เพิ่นเป็นมาแล้วก็
อืม
เมื่อยเพิ่นเว้าบ่ออกเพิ่นเว้า
โอ
เว้าบ่อ้อกแล้วก็หันใจบ่ติด
โดย
แล่นไปยืมรถไทกลางบ้านเพิ่นแหละเพิ่นก็ให้ยังดีแต่เพิ่นก็ใจดีมีเมตตาให้ยืม
โดย
พาไป อนามัย
โอ้ไกลบ่อนามัย
ก็พู้นแหละทางสมพัฒน์พู้นล่ะ
อืมอือๆๆโอ้เพิ่นก็ให้ยืมเนาะ
โดย
ก็ไป ฉีดยาว่าซั่นซักได้ซักยาบ่ไป
ไปแล้วเพิ่นเพิ่นก็บ่กล้าซักให้เพิ่นเพิ่นว่าต้องพาน้องลงไปกวดเมืองก่อน
โอ้โดยโดยโดย
โดย
โดย
แต่ทางครอบครัวน่ะก็ยากเงินค้ำแหล้วลงไปกวดจ้ะ
พาน้องไป แม่นอยู่เนาะ
โดย
คำว่า
ของทุกข์
พาไปก็ได้อยู่ดอกคันมีเงินเนาะ
โดยของทุกข์ยากหาเช้ากินค่ำ
อืม แม่นอยู่
โดย
ก็ทางพ่อทางแม่ของเจ้าได้ซะยังอยู่บ่ พ่อแม่
พ่อเพิ่นเสียตั้งแต่ ข้อยยังน้อยแล้วตั้งแต่สิบปี
โอ้โดย โดยโดยโดยก็เหลือแต่แม่เนาะ
โดยแม่เพิ่นก็เฒ่าแฮงแล้วหกเจ็ดสิบกว่าล่ะ
อื ม โอ้เฒ่าแล้วซะ
โดย
เนาะ อืม เฒ่าแล้วทางแม่เพิ่นก็เนาะ
โดย
ให้ให้น้ำทางพ่อทางแม่ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
โอ้เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี่บ่
เป็นคนทางบ้านโนนหัง
โอ้บ้านโนนทางเนี่ยมาหมายถึงมามาแบบหลายลักษณะนี่ ยกอุปโยคมา
โดย
โอ้
แบบพ่อกับแม่เพิ่น
อุปโยค
พาฮุบมาอยู่พี่ก็มาอยู่นำเพิ่น
โอ้ โดยครั้งแรกเป็นคนบ้านโนนทางเนาะ
โดย
ก็ พ่อแม่มาอยู่พี่เนาะพ่อแม่มีที่ดินอยู่พี่แล้วก็มาอยู่นำเพิ่น
โดย เพิ่นก็บ่มีที่ดินดอกเพิ่นแบบ นายบ้านเพิ่นก็ให้อยู่แบบไผบ่มีหม้องอยู่ก็
โอ้ แม่นแม่นแม่นทางพุ่นก็บ่มีเนาะทางบ้านโนนทางเนาะ
โดย
อืม เข้าใจแล้ว <laughs> ที่ของฝากนี่ไฟเอามาฝากเนาะ
แม่มุกดาวัน
โอ้แม่ลาวันเนาะ
โดย
ก็ดีมุกดีใจเนาะเพิ่นก็มีของฝากมาฝากเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือยาวะล่ะนี่
โดย
โอ้มีปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้องก็มีนมมีขนมมีไข่เนาะอันนี้ก็ส่วนของลุงจันทร์เนาะก็สิได้มอบให้น้องลุงก็คือมีอยู่สามพันกีบลูกละโดย โดย ขอบใจคือกันเนาะ มื้อนี้ก็ลุงกับบ่มีหยังหลายเนาะอันนี้ก็ลุงจันทร์ Channel เด้อ โดยชื่อก็สิได้ล่ำลาทางน้องลุงแล้วก็ทางแม่คำนางเนาะกับแม่น้องกุ้งเนาะโดยสบายด
โดย โดย สบายีด
โดยสีบายดีเด้อจ้ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องบ้านของน้องสายดุ้งเนาะกับทาง บ้านแม่คำนางกับน้องกุ้งพ่อแม่พี่น้องอะทางน้องกุ้งเพิ่นก็เป็นกล้ามกินเลือดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิไปรักษาแต่ฮู้บ่อนรักษาก็บ่มีเงินมีทองที่สิไปรักษาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็บ่สมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทาง พ่อของน้องก็เลิกลากันไปเนาะย้อนว่าทางน้องคำนางเพิ่นก็ทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังว่าเนาะกติไผบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็เลือกเกิดบ่ได้เนาะทุกคนก็อยากเกิดบ่อนห่างบ่อนมีคือกันเนาะแต่ก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ทางน้องคำนางเพิ่นก็หาอย่างสุจริตเนาะก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากจะช่วยทางครอบครัวของ น้องสายลุงเนาะแล้วก็แม่คำนางก็ชื่อน้องกุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้เนาะก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องตามส้มช่องลุงจันทร์เนาะมาโดยตลอดเนาะ ก็ลุงจันทร์ก็ขออวยพรเอาใจเนาะให้ทาง เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะขอให้หน้าที่การงานเจริญเจริญเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ต่อไปเนาะก็ลุงจันทร์ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะก็มีคลิปอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี